วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้มได้
ไหนคุณพ่อ กำลังใจกำลังใจ
ขอบพระคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ทำให้แม่มีวันนี้
ครับตรงหัวใจเลยครับผม
ยินดีครับยินดีเลยแม่ เป็นไงน้องดิวมา
ดิวมาทำให้แม่ยิ้มได้กินข้าวได้หน่อยแล้วก็รู้สึกมีความสุขค่ะ เพราะแม่ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลยตั้งแต่เกิดเรื่องแม่ได้แบกภาระไว้ทุกอย่างเลย
วันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วนะวันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วพ่อทุกข์มานานไหม
ตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องในบ้าน
นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือบ้านน้องปอ
ใช่
แล้วก็น้องพู่กันก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ คุณแม่ น้องอยากให้กำลังใจแม่เลย
ขอบคุณค่ะคุณดิวขอบพระคุณค่ะแม่
เลี้ยงลูกดีมากแล้วก็สอนลูกดีมากครับสิ่งที่แม่พูดแล้วแบบดิวมาแม่รู้ไหมว่าคำพูดว่าอะไร สัจจะ
สัจจะของคนที่เป็นคนเป็นมนุษย์ต้องรักษาสัจจะวาจายึดมั่นถือมั่นในคำพูดค่ะ
พูดแล้วต้องทำให้ได้
ค่ะ
เหมือนวันนี้เหมือนกันดิวพูดแล้วดิวก็ต้องมาทำให้ได้
ขอบคุณค่ะคุณดิวขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็เอาเงินมามอบให้แม่ๆนะครับแม่ ขอให้แม่มี ชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์ให้แม่นะครับในวันนี้ 200,000 บาทครับแม่คุณพ่อรับกัน
ค่ะ แม่ขอบพระคุณคุณดิวอย่างสูงเลยค่ะ
แม่อวยพร ให้ดิวหน่อย
ขอให้คุณดิวมีหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองค้าขายได้กำไรร้อยเท่าพันเท่าที่มีอยู่ขอให้เพิ่มพูนคูณทวีขอให้พรหมเทพเทวดาฟ้าดินพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้อวยชัยให้คุณดิวจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ
โอ้ พ่ออวยพรได้ไหม โอเค รักรักรักเป็นกำลังใจตอนนี้น้องสองคนอยู่ที่มหาลัยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรับน้องสองคนนะครับ
ค่ะ
น้องสองคนก็จะไปกับดิวไปกรุงเทพ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดิวให้ขึ้นรถกับน้องดิวไปเดี๋ยวดิวไปส่งน้องสองคนด้วย
แม่ขอบพระคุณคุณดิวมากๆเลยทำให้แม่มีความสุข
เอาไปใช้หนี้นะแม่
จากหัวใจเลยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆแม่
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจริงๆแม่คิดว่าการที่แม่ทำดีมาจนอายุจนป่านนี้ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
รู้ไหมทุกคนดิวเห็นความดีของแม่ก็คือคุณแม่คือแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ขนาดลูกเขยคุณแม่ยังรัก
มากๆด้วย
น้องพู่กันอยู่ที่นี่กี่เดือนครับแม่
อยู่ตั้งแต่ปีแรกไปมาหาสู่ค่ะ
อ๋
เราส่ง
ตอนนี้เขาอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปี 3 ค่ะ
ปี 3อย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปี 1
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แม่ส่งพู่กันเรียนตั้งแต่ปี1
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยแม่
ก็เพื่ออนาคต ก็ลูกสาวรักพู่กัน
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลยเติมกำลังใจครับมา
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ใช้หนี้ใช้สินก่อน
ค่ะ
ที่เหลือค่อยว่ากัน
ค่ะ
ถูกไหมแม่ค่อยเป็นค่อยไป
จุดประสงค์ ของคุณดิวให้แม่ใช้หนี้ให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ดิวอยากให้แม่ล้างหนี้ให้หมด
ได้ค่ะ
ให้แม่ได้นอนหลับ แบบเต็มอิ่มเต็มตาไม่ต้องมานอนเครียด
ค่ะคุณเดียวขอบคุณค่ะที่เราที่แม่คิดว่าทำดีจะไม่ได้ดีซะแล้ว
ดิวเชื่อว่าแม่แบบ ดิวเชื่อว่าแม่แบบนอนไม่หลับกับคุณพ่อใช่ไหมเครียดคิดมาก ยังไงก็ฝากลูกเขยด้วยนะอยากให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมพ่อเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะเขาเป็นคนดี
เขาเป็นคนดีมากแล้วเขารักปอมาก แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างก็คือเรื่องนี้แหละที่มันติดค้างอยู่ ในแม่ปอเขาก็รักคุณแม่ไงบางทีเขาก็มีแบบอะไรเขาก็แบบสะสมไง
เขาเห็นว่าแม่ลำบากสุดๆแล้วใครมาทำคำพูดแบบนี้กับแม่ไงคะเขาก็โกรธเยอะหน่อยนึงนะคะแล้วเขาเป็นคนที่โกรธ
ครับ
นานน้อยใจค่ะคุณดิวที่บ้านน้องปอนะคะ
ดิวครับ วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้มได้แล้ว
ไหนคุณพ่อ กำลังใจกำลังใจ หมดเลยนี่
ยอดทั้งหมดประมาณ
แถม
185,000 บาท
ตอนนี้คุณแม่เป็นหนี้อยู่ 185,000 บาทนะครับที่เหลือก็ได้ใช้ในชีวิตนิดๆหน่อยๆอ๋อมี
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับอันนี้คือ ยอดหนี้นะครับทุกคน นี่ทอง 75,000 ยาย 30,000 ยืมเจ้านาย 50,000 พี่สาว 30,000 รวม 185,000 บาทนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆไทยรัฐด้วยนะครับที่แบบวันนี้ก็มา support กันและกันนะครับแล้วก็ ตีแผ่เรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ดิวด้วยนะครับทุกคน
แม่ ขอบคุณสื่อทุก
แม่อยากขอบคุณอะไรแฟนคลับติดตามแม่เยอะมากบอกว่าแม่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ
ท่านขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็สื่อทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่ให้แม่มีพลังต่อสู้ยืนต่อไปมองเห็นว่าฟ้ามันสว่าง ขึ้นมาแล้ว
สู้ๆแม่สู้ๆ
เพ
ฟ้าสว่างแล้ว
ราะชีวิตแม่
พรุ่งนี้แสง เขาเรียกอะไรนะแสง พระอาทิตย์ขึ้นแสงพระอาทิตย์ขึ้นน่ะจะสว่างวาบแล้วแม่
มันไม่ได้สะกดคำว่าสบายเป็นเลย
<laughs>
แต่อันนี้แม่พูดจริงๆถามแถวนี้ดูได้นะคะ
ครับ สู้ๆงานแต่งก็จัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
รอพี่ดิวจนแบตหมดเลย
<laughs> ป่ะเจอกันใหม่แม่
ขอบคุณนะ
แม่นะครับแม่ ขอให้แม่มี ชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์